รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่มนต์ทำอะไรอยู่อะคะ
ยี่รดน้ำต้นไม้ค่ะ
คือมุกมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยอะค่ะ
อ้าวมีอะไรจ้าน้องมุก
คือ ถ้ามุกพูดไปพี่มนต์ก็จะเครียด แต่ถ้ามุกไม่พูดมุกก็จะเครียด แต่ว่ามุกก็ต้องพูดอะค่ะ คืองี้ค่ะพี่มนต์คือจากที่วันนั้นเราทำสวนขวดกันไปอะ
ค่ะ
มุกเอากลับไปที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือสภาพมันย่ำแย่มากเลยค่ะ มุกไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ
อ้าวเหรอ why
ว้าย
<laughs> โอเคน้องมุกไม่ต้องเครียดละเดี๋ยวพี่มนต์ช่วยได้
จริงเหรอคะมันแก้ไขได้เหรอคะ
ได้น้องมุกเอามาให้พี่เดี๋ยวพี่แก้ให้ได้
อ๋อ ดีค่ะแล้วพี่มนต์ทำอะไรอยู่อะคะ
โอเค อันนี้อ๋อพี่รดน้ำต้นไม้สวนขวดแบบเปิด
อ๋อสวนคนแบบเปิดมุกยังไม่เคยลอง่ทำเลยนะคะมุกขอลองทำได้ไหมคะ
ใช ชอบไหมคะอันนี้เป็นสวนแบบเซนสไตล์มินิมอล
อืมชอบค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาฮิตกันมินิมอลอะไรที่มินิมอลใช่ไหมคะ
อืมอืมใช่
โอเคงั้นเรามาเริ่มทำสวนขวดแบบเปิด
งั้น ได้แต่ว่าขอก่อนอื่นขอทักทายทุกคนก่อนนะ
โอเคได้ค่ะ
มาเรามานั่งก่อน
อ่า นั่งเลยค่ะน้องมุก อ่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
DIY Club คลับของคนรักงาน DIY นะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่มนต์กรีนเทอร่าเหมือนเดิม วันนี้ค่ะพี่มนต์จะมาสอนน้องๆทุกคนทำเทอราเรียมแบบเปิดกัน
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะพี่มนต์
อันดับแรกเราก็ต้องเลือกโหลก่อน
อ๋อโหล
อ่าเรา
ก็คือเป็นแบบไหนก็ได้เนาะ
ใช่นี่ค่ะน้องมุก
อ่า
ตัวนี้เลยตัวนี้เป็นรูปทรงแบบกลมๆเนาะ
ค่ะ
เหมือนโลกเราเลยแต่ว่าตัว่นี้จะเป็นเปิด
ใช
สวนขวดแบบเปิดเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ชอบรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อืม อ๋ อ
ใช่ถ้าปิดเนี่ยเราคือเราไม่ต้องรดเราปิดไว้แล้วมันอยู่ได้หลายเดือนใช่ไหมคะแต่สวนขวดแบบเปิดเนี่ยคนที่แบบชอบดูต้นไม้ชอบแบบ
อืม อืม
enjoy ที่จะแบบรดน้ำดูแลเขาบ่อยๆเนี่ยเหมาะกับขวดแบบเปิดเลย
อืมใช่ก็เหมาะใช่ไหมคะ อืม โอเค แล้วอุปกรณ์ต่อไปมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เราจะมาแนะนำวัสดุปลูกเหมือนกัน
อืม เหมือนเดิม
ก็คือจะมีชั้นหินเหมือนสวนขวดแบบปิดนะคะก็คือตัวนี้คือฐานหิน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมคะฐานหินภูเขาไฟ
ก็ใช้ถ่านธรรมดาได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตัวนี้ ได้เหมือนเดิมใช่ใช่
อืม โอเค
ตัวที่สอง
ต่อไปเป็นหินภูเขาไฟ
ไฟใช่แล้วนี่ค่ะเหมือนเดิมเลยตัวนี้อากาศและน้ำซึมอยู่ได้ดี
นี่ ค่ะ อืม
ต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน
ก็ใช้อันนี้แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
สุดท้ายเป็น
สุดท้ายหมูหยองของเรานะคะ
สแฟกนัมมอสใช่ไหมคะ
ใช่น้องมุกจำได้แล้วเก่งมาก
เย่ <laughs> มีแค่นี้เองเหรอคะ
<laughs> อ่ะต่อไปก็ต้องเป็นดินปลูกใช่ไหมคะ
อ๋อมีดินปลูกเหมือนเดิม
ใช่พี่ใช้สูตรเหมือนเดิมนะ
ส่วนผสมมันคือ
<laughs> ก็คือเอาเพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์กับ
แล้วก็ peat moss
พีทมอสโอเค
ใช่แล้วก็ที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ เชื้อรา
อืม อ่า
ตัวดีผสมเข้าไปเพื่อไปควบคุมไม่ให้เกิดเชื้อราที่เป็นโรคของพืชแต่ตัวนี้พี่จะเพิ่มตัวหนึ่งเข้ามาคือ
อ๋อ อะไรอะคะ
vermiculite
เวอร์มิโพไลท์
vermiculite
นี่
จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะเหลืองๆนิดนึง
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นวัสดุที่น้ำหนักเบาเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีธาตุอาหารด้วยเนี่ยมันก็
อืม อ๋อ
จะดี
อ๋อ
ช่วยเพิ่มให้สุขภาพต้นไม้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะดีมากเลย
ค่ะ
ต่อไปอะคะ
วัสดุเราจะโปร่งมาก
มีอะไรอีกไหมคะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะมาแนะนำต้นไม้กัน
อ๋อได้ค่ะ
ต้นไม้ที่จะมาอยู่ในสวนสไตล์มินิมอล
อืม อ๋อใช่วันนี้อยากทำเป็นสวนเซนสไตล์มินิมอล
สวนเปิดแบบเปิดแบบ ใช่แล้วนี่ต้นไม้แบบพี่แนะนำต้นนี้นี่ อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้คือต้นอะไรอะคะ
ปาล์มไผ่แคระค่ะ
ปาล์มไผ่แคระอืม
ใช่ น้องมุกชอบไหมคะต้นนี้
ชอบค่ะ น่ารักอะ
ซื้อมา
แบบว่าเหมาะกับอยู่กับหมีแพนด้า
คิดไว้แล้วว่าต้องมีแพนด้าแน่นอนอันนี้เฮมน่า
<laughs> แฮมหน้าอื่
ใช ต้นเฮมน่ามันจะดูเหมือนบอนไซใช่ไหมเป็นแบบทำเป็นสวนเซนได้เลย
ม ใช่ค่ะ อืมแต่รากมันก็โอ้โหเยอะอยู่เนาะ
ใช่โชล่าค่ะนี่ อีกต้นหนึ่งต้นไทรช้อนเงินช้อนทอง
ใส่ช้อนเงินช้อนทองค่ะทุกคน่
ใช ไม้มงคลเนาะช้อนเงินช้อนทองเอา
อืม
ได้เงินได้ทอง
ใช่
<laughs> ใช่
ก็ใครชอบสาย
ค่ะ
มูเตลู
<laughs> ตัวนี้ออมเงินก็ใช้ได้
ออมเงิน
เจ้าเดิมใช่จะใช้ออมเงินเหมือนเดิมก็ได้เป็นไม้มงคลเหมือนกันใช่ตัวนี้เป็นไผ่กวนอิมด่าง
ค่ะ อืม ไผ่คุณอิมด่าง
ใช่เป็นไม้มงคลเหมือนกันใช่ไหมคะไผ่กวนอิมอ่ะส่วนใหญ่เขาจะชอบ
อ๋อ
ซื้อมาปลูกไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
อ๋อ อืมก็คือใครอยากได้ต้นไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะแล้วก็ทำตามคลิปเราได้เลย
ใช่ เน้นแบบไม้มงคล
อืมใช่ก็เป็นสิริมงคลให้แก่บ้าน
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราแนะนำต้นไม้เสร็จ
เริ่มต้นเลย แล้วก็อุปกรณ์เหมือนเดิมเลย ค่ะก็มีกรรไกรมีที่คีบแล้วก็ช้อนนะคะ
โอเค ค่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มสเก็ตกันก่อนไหม
อ๋อต้องสเก็ตอีกแล้วใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่ นี่เลย
มุกอยากทำเป็นสวนเส้นสไตล์มินิม่อลใช่ไหมคะ
ใช ค่ะก็ไอเดียเราไม่ต้องซับซ้อนง่ายๆก็คืออ่ะพี่มนจะบอกวิธีการวาดขวดนะเนี่ยก็คือเราใช้ขวดอย่างเงี้ยทาบไปได้เลย
อืม อืม
ปึ๊บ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 
อืม
มันก็จะเป็นทรงกลมนะเราวาดแค่แปลนก็พอเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้เรามาตั้งแปลนนะคะอาจจะไม่ค่อยกลมนะ <laughs> อ่ะส่วนเส้น องค์ประกอบก็คือมีต้นไม้
ค่ะ
มอสแล้วก็มีกรวด
อืม อ๋อ
ต้องมีลานกรวดใช่ไหมส่วนญี่ปุ่นอ่ะทีนี้พี่มนต์ก็มีไอเดียว่าเราพี่นึกถึงหยินและอย่างเนาะพี่ก็เลยอาจจะวาดแบบพื้นที่สีเขียว
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
สลับกับพื้นที่กรวดอย่างนี้
โอ้
พื้นที่กรวดเราเอาน้อยหน่อยนึง
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกรวดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวเราก็จะปูมอสแล้วก็ปลูกต้นไม้ของเรา
อ๋อ อืม
แล้วเราก็จะมีต้นไม้ประธานอยู่ต้นหนึ่งตรงกลาง
อืม อืม
อันนี้ให้น้องมุกเลือก
ได้ค่ะมุกเลือกเป็นปาล์มแล้วกันค่ะ
โอเคฉะนั้นปาล์มเราจะอยู่แถวไหนดี
อืม
อยู่บนเนินเขาแล้วกัน
ใช่ ปาล์ม
แล้วจะเอาต้นอื่นเพิ่มอีกไหมหรือเอาต้นเดียว ถ้ามีอีกต้นหนึ่งมันต้องเตี้ยลงกว่า
อืมงั้นมุกเลือกเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ
เตี้ยกว่า ได้ค่ะออมเงิน
ออมเงิน
โอเค คือไม่อยากให้มัน อย่างเช่นสวนญี่ปุ่นเราก็จะเห็นต้นไม้บ้างแต่ว่าต้องอยู่น้อยๆไม่ต้องแบบหนาแน่นเป็นป่าโอเค
ค่ะ อื ม อืม
ออมเงินพี่มนต์ว่าเอาไว้ตรงข้างล่างดีกว่าตัวนี้บนเนินแล้วตัวหนึ่งต้องอยู่ข้างล่าง
อืม อ๋อออมเงิน
ใช่
โอเค
เวลาเรามองเราก็อาจจะมุมมองด้านนี้ นี่กรวดเราใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นเนินอยู่ตรงนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นปาล์มตัวนี้เป็นออมเงิน
โอเคเลย
เรามีแผนละเราก็เริ่มทำกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
น้องมุก
ปัก
ตักเลยให้น้องมุกทำ
ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่มนช่วยทำได้แหละ
ได้เลย เทลงไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่อะคะ
เอาเหมือนเดิมเลยค่ะประมาณ1 เซนติเมตร อีกนิดนึงใช่ป่ะพ่อโหลเราใหญ่
อืม
แล้วก็เกลี่ยให้มันทั่วๆพอแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปอันนี้ใช่ไหมคะ
ต่อไปนะคะ ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ชั้นที่สองเป็นชั้นหิน ชั้นแรกเนี่ยเป็นผงถ่านใช่ไหมคะผงถ่านมันจะช่วยดูดซับความชื้นที่มันจะเป็นตัวบอกเกิด
ค่ะ อืม
สิ่งเชื้อราแบคทีเรียอะไรที่จะทำให้ต้นไม้เราเกิดโรค
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ พวกเนี้ยถ่านเนี่ยจะช่วยเรื่องกันโรคได้
อืม
ชะลอการเกิดโรคอะไรเงี้ยคือ
ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผงถ่านเป็นตัวดูดซับกลิ่นได้ด้วย ถ้าเกิดมีใบเน่าที่มันแห้งตายมันเน่าอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดแบคทีเรียมาแบบย่อยแล้วมันจะมีกลิ่นใช่ไหมคะ
จะไม่เหม็นเหรอคะ อ๋อ
ถ่านเนี่ยจะช่วยซับกลิ่นนั้นด้วยด้วยใช่
ทำให้มัน ไม่แย่ใช่ไหมคะกลิ่น
ใช่ใช่ดูดกลิ่นได้ด้วย
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกนิดนึงค่ะ
ง่ายมากเลยนะทุกคนแค่
พี่มนว่าเอาเพิ่มอีกดีกว่า
เททับไปเททับไป โอเค
โอเค ได้แล้วน่าจะพอดีละทีนี้เขี่ยให้มันสม่ำเสมอเสร็จแล้วก็เอาอะไรคะน้องมุกจำได้ไหม
ค่ะ สแฟกนัมมอสค่ะ
จำได้แล้ว
เอามาฉีดฉีดก่อน
ใช่ค่ะให้มันชุ่มประมาณนี้เราก็คีบใส่ได้เลย บางๆไม่ต้องหนามากเพราะว่าถ้าหนามากความชื้นมันเยอะ
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แบบเปิดก็ดีค่ะเพราะว่ามันระบายอากาศให้เนาะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องชื้นเท่าไหร่
แต่ว่าเราก็ต้องรดน้ำมันบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ จริงๆลดได้แบบ3 วันเลยนะเอ้ย3 มื้อ <laughs> เหมือนทานข้าวอ่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ใช่ใช่
ได้เลยใช่ไหมคะรดตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เหมาะกับคนที่
ขยัน
ขยันจริง
<laughs> ใช่ใช่แต่จริงๆก็ลดมื้อละครั้งก็ วันละครั้งก็ได้ใช่
ๆก็ได้เหมือนกัน
มื้อละครั้ง
ถ้าใครเนี่ยไม่มีเวลาก็แนะนำเป็นแบบปิดดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะบางคนเขาก็ปลูกกระบองเพชรได้ในเนี้ยไม้อบน้ำอะไรก็ได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ
ซึ่งเราก็อาทิตย์หนึ่งค่อยลดครั้งหนึ่งใช่มันขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ก็คือต้องศึกษาเรื่องของต้นไม้ดีๆด้วย
สวนขวด ใช่สวนขวดแบบเปิดใช้ต้นไม้ได้หลากหลายค่ะ
ค่ะ อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ชอบไม้ชื้นก็ต้องรดบ่อยชอบ
อืม
ปลูกไม้แห้งก็นานๆรดที
ค่ะ
อ่ะพอแล้ว
โอเค ต่อไป
ต่อไปเป็นดินค่ะเราก็ตักลงไปเลย
แล้วก็ค่อยปาดปาดเอาใช่ไหมคะ
ใช่ อาหารพืชค่ะ
อืม
<laughs>
ให้น้องได้กินอาหาร
ใช่ผสมไปเรียบร้อยแล้ว มีหลายอย่างเลยมีปุ๋ย
คือเทเต็มเลยเนาะ
มีเพอร์ไลท์มี vermiculite มี peat moss
อืม
ตัวนี้อาจจะใช้ดินเยอะนิดนึงเพราะโหลเราใหญ่ขึ้น่
อืม ใช แต่ว่าถ้าเราทำเป็นแบบอันเล็กก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
เราก็ใช้ดินน้อยลง ตัวเนี้ย ก็เหมือนกันเหมือนเดิมพยายามอย่าให้1 ใน 3ของขวดพี่ว่ากำลังดี
ค่ะ
ไม่เกิน1 ใน 3ของขวด
ถ้าใครไม่มีโหลแบบพี่มนต์เนี่ยนะคะก็หยิบจับเอาของใช้รอบตัวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเอามาทำ DIY ได้หมดเลย
เอามาล้างใหม่มันก็
สะอาดน่าใช้แล้วค่ะ
สะอาด ด้วยการใช้น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเหมือนทิปที่เราบอกไป
ใช่ค่ะ
นี้เราจะมาปรับดินให้มันเป็นเหมือนในแบบที่เราร่างไว้
อืม
อ่ะน้องมุกดูสิ
ก็คือ
จะมีด้านหนึ่งใช่ไหมที่จะต้อง
ปูดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเนินเตี้ยๆเราจะไม่เอาเนินสูงมาก อีกด้านหนึ่งจะเป็นลานกรวดเราก็จะต้องปรับดินให้เรียบๆเป็นแบน
อืม อื ม
ตัวเนี้ยพื้นที่เนินตรงเนี้ยเราก็ปลูกต้นไม้ ปลูกมอส
ค่ะ
ให้มันเป็น เนินเตี้ยๆภูเขาเตี้ยๆ
อืม คือพอเราทำแบบว่าข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำแล้วมันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ทำให้แบบสวย
ใช่มันก็จะมีมิติของเขา นี่ได้แล้วพี่ว่าน่าจะประมาณนี้ เราเลือกต้นไม้ที่น้องมุกเลือกไว้
นี่เลยค่ะปาล์ม
ตำแหน่งปลูกจำได้ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะ
แถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเราจะขยับได้นะเราปรับตามความเหมาะสมสมมุติว่า ปาล์มน้ำมุกมันโตใช่ไหม
ใหญ่ค่ะ
มันจะไปชนขวดเราน้ำมุกขยับมาตรง
อืมก็กลางๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันจะได้แบบโตได้สบายสบายหน่อย
ได้ค่ะ
วิธีการขุดเหมือนเดิมเลยน้องมุกต้องทำงี้
ยังไงคะ
แล้วก็กดกดกด
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหนีบมันขึ้นมา
อืม
รวบมันเลยค่ะไม่ต้องเอาดินออกเยอะพอนะเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมคะเมล็ด
อืม
เก็บเขาไว้หน่อย
มีเมล็ดด้วยทุกคนดูสิเห็นไหมเม็ดดำ
<laughs> มันเป็นที่ให้อาหารเป็นตัวส่งอาหารให้กับต้นไม้ได้ด้วย
ๆอืม
เมล็ดคือที่เก็บสะสมอาหารของพืช
อืม เก๋มากเราปักไว้ตรงนี้ใช่เลย
ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราต้องทำหลุมเนาะ
ใช่ค่ะ
ขุดหลุม
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะจิ้มลงไปเลยน้องมุก อ่ะค่อยๆจิ้มนะเดี๋ยวพี่มนต์ช่วย เอารากลงหน่อย
ได้ค่ะ
เนี่ยรากมันก็อาจจะแบบแผ่ไงเราก็สามารถกดให้มันลงแผ่ไปตาม
อืม แล้วก็ค่อยกบดินเอาก็ได้
ใช่ ทำง่ายมาก
อืม
ช่วยกัน
ช่วยเอารากลงไปค่ะ
<laughs> ใช่แล้ว ทีนี้ต้นต่อไปใช่ไหมคะน้องมุก
ค่ะเป็นอันนี้เลยออมเงิน
เอาเงินใช่ เดี๋ยวพี่ทำหลุมไว้รอตรงนี้
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนาะ เราวางแผนไว้
ได้ค่ะ เราก็จะใส่น้องออมเงินลงไป
พอได้ไหม สามารถใช้ช้อนเขี่ยแล้วก็กดกดกด
ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนลองทำกันดูนะ นี่เอาดินกลบเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้มันไม่เห็นสีน้ำตาล เป็นไงคะ สิทธิ์พี่มนต์ค่ะ
น้องมุกสิทธิ์พี่มนต์
ใช่
<laughs> อ้าวเอียงแล้วค่ะ
ไม่น่าพูดเลย
เดี๋ยวนะ เราต้องตั้งให้ตรงนะ จะได้สวยๆอันดับแรกก็ต้องให้อาจารย์ช่วยก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเก่ง
อืม ใช่ค่ะ ศิษย์ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะจะได้เก่ง
แล้วก็ไม่ต้องแล้ว <laughs> ต้องพึ่งพี่ละทำเองได้เลย
<laughs>
อ่ะเราก็ปั้นเนินไปด้วยคอยเตรียมลงมอส ทีนี้เราจะเน้นกรวดเยอะกว่าเนาะ
ค่ะ
ก็คือกรวดเนี่ยมันเราจะโรยรอบๆด้วยแล้วก็
อืมก็โรยตรงนี้ด้วย
โรยตรงข้างหน้าด้วยใช่
แต่คือตรงนี้จะใส่เยอะกว่าใช่ไหมคะ
เพื่อให้มันมี ใช่ค่ะเพื่อให้มันมีความเป็นเซน
อืม
สังเกตเราเห็นสวนญี่ปุ่นมันจะเห็นแบบเป็นเนินมอสล้อมรอบด้วยกรวดอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรคะพี่มนต์
ติดมอสค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่
มอสแบบนี้เราซื้อมาคือมันจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันต้องทำอะไรกับมันไหมอะคะ
มันต้องแช่น้ำค่ะ
อ๋อแล้วต้องแช่ประมาณกี่นาทีหรือว่ากี่ชั่วโมงคะ
ใช่ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะ
ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะ
ถ้าแช่แล้วมันจะเป็นยังไงเอ่ย
นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ๋อจะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาแบ่บนี้เนาะ
ใช มันจะสีเขียวขึ้น
อันนี้คือแช่กับไม่แช่
ใช่ แช่ได้แล้วเราก็จะเอามาติด
อ่า
นะคะ
แต่วันนี้เรามีแบบที่แช่มาแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
นี่เลย
อ่าแช่เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะแช่แล้วสีเขียวน่ารัก แล้วเราก็จะมาติดกันเนาะ
น้ำมุกต้องติดตรงกลางโดยติดจากตรงบนสุดเลยบนเนินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไล่มาที่ไหล ตรงที่ slope ลงมารอบๆ
อืม
ตรงรอบๆเนี่ยก็คือเราจะต้องเป็นกรวดเหมือนขวดนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะต้องเป็นตรงกลางตรงนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราค่อยไล่ไล่ไล่ออกมา
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ส่วนเซนเราก็จะต้องเป็นเนินมอส
อ่า
รอบๆก็จะเป็นกรวดนะคะ น้องมุกต้องลองใช่ให้มัน หมุนไปหมุนมาเพื่อให้มันแบบ เข้าที่เข้าที่ใช่ให้มันเข้าที่เข้าทาง
ได้ไหมคะ
ค่ะต้นไม้เอียง
<laughs> จับมันขึ้นมาจับ
วิธีการดันก็คือเอามอสมาอยู่ด้านนี้เราดันให้ต้นไม้เราตรงได้ ใช
อ๋อ่
ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่านั่นเลย เห็นไหม ต้นไม้เราตรงขึ้นมาเลย ทีนี้น้องมุกก็ไล่มาทางนี้ดีกว่าไล่มาด้านข้างนี้เลย
ได้ค่ะ
หมุนนิดนึงหมุนนิดนึงถ้ามันไม่เข้าดูแบบไม่ค่อยเข้าที่เราจะต้องหมุนไปหมุนมา
อืม
แล้วเราจะเห็นตำแหน่งที่มันเข้ากันพอดี
อืม
แล้วก็กดนิดนึง นี่มันก็ติดแล้ว
ต้องค่อยๆนะคะช้าๆอย่ารีบนะ
ใช่ มันเป็นงานที่ต้องแบบว่าใจเย็นนิดนึง
<laughs> ใช่ แต่ถ้าเราทำอันนี้ได้เราก็จะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นมาเลยค่ะ น้องๆคนไหนที่อยากทำเนี่ยชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วยกันได้เลยนะคะมันก็จะเสร็จไวขึ้น
ใช่เป็นกิจกรรม
เป็นกิจกรรมครอบครัวได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยทีนี้เราจะมาโรยกรวดนะ
นี่ ได้เลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปใช่ไหมคะ
เอาช้อนนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบ
ใส่ตรงไหนบ้างนะคะ
ตักได้เร็วหน่อย
ตรงนี้เยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใส่ตรงด้านนี้เลยใช่อ่ะพี่หมุนให้ดู โรยให้ไปทั่วกระจายกระจายนะคะ ส่วนขวดแบบเปิดนะคะน้ำมุก
ค่ะ
มันก็จะมีสามารถที่จะปลูกกับเอากระบองเพชรมาปลูกได้ด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ อย่างถ้าใช้กระบองเพชรมาปลูกเนี่ยมันก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนาะ
อืม
สัปดาห์ละครั้ง
อืม
ใช่ไม่ต้องรดเยอะด้วยเพราะว่ามันเป็นอยู่ในขวดเนาะ ใช่มันก็จะแต่ว่าส่วนกระบองเพชรเราต้องเอาไปไว้ข้างนอกเนาะต้องได้แดดประมาณใช่ค่ะ 70-80%
อ๋อให้มันโดนแดดใช่ไหมคะ โอ้ก็คือโดนแดดเยอะเหมือนกันเนาะอุ้ย
ใช่เกือบทั้งวันเลย แต่ตัวเนี้ยต้องการแดดน้อย
<laughs>
ประมาณ 40-50%เท่านั้น
อ๋อ แบบนี้ได้ไหมคะ
เพราะเราใช้พันไม้ที่ไม่ต้องการแดดเยอะ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วก็โรยไปเรื่อย
ประมาณนี้อีกนิดนึงเนาะ
ขวดส่วนขวดแบบเปิดเล่นได้เยอะค่ะได้หลากหลายชนิด
ใช่
แต่ครั้งนี้เราแสดงให้ดูเป็นแบบสไตล์
มินิมอลใช่ค่ะใครชอบแบบเยอะๆทั่วทั้งอันนี้ก็ได้เนาะ
เรียบๆมินิมอล ก็ได้ถ้าใครชอบแบบหลากหลาย
ใช
แบบทำเป็นเหมือนป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ของเราเป็น
่ ใช่ก็แล้วแต่ว่าเราจะ create ยังไงเลย
ใช่แต่ของเราเป็นแนว
ของเราเป็นแบบ มินิมอลสาย
เซน ใช
น้อย่แต่มากค่ะ
อ่า ดูแล้วจะรู้สึกยังไงคะสงบ
ใช
ใช่ไหม
่
สวนกรวดมันจะแบบว่านิ่งๆสงบ
ใช่ ใช่
เวลาเรารดน้ำเราก็รดเฉพาะตรงที่มีต้นไม้นะคะ
อืม
แต่ถ้ากรวดเราโดนน้ำสีมันจะเข้มขึ้น
อ๋อแต่ว่ามันแล้วมันมีผลอะไรไหมคะ
ใช่ ไม่มีผลค่ะ
อืมแค่สีมันเข้มขึ้นเฉ
ก็คือ ใช่
ย
สีมันจะเข้มขึ้นแล้วแบบใครที่ชอบแบบเออดูแบบสวนดูชื้นๆเข้มๆ dark ๆเงี้ยก็รดน้ำให้มันหินสีเข้ม
ๆอ่า อืม
ใช่ อาจจะ อยากถ่ายรูปให้มันดูแบบแนวแบบ ให้ดูเข้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบแนวแบบไม่ต้องเข้มก็ไม่ต้องรดน้ำตรงสวดื
อ ม
ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลย
ก็แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ได้ไหมคะ
นะเพราะว่าถ้าสีเข้มเนี่ยมันจะขับให้สีเขียวแล้วก็ต้นไม้เรามันเด่นขึ้น
อืม
ใช่ โทนสีก็สำคัญค่ะเรื่องสวน สีมันมีผลต่อ
ใช่
อารมณ์อะต่อใจเราเนาะใช่
ใช่
ความสงบอะไรเงี้ย
ก็สีที่ชอบแหละเนาะ
สีที่เข้มก็จะทำให้รู้สึกสงบ
ใช่ อืม
สีอ่อนก็จะทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลงมานิดนึง
อ่า น้องมุกคิดว่า เอาก้อนใหญ่ไหมหรือว่าแค่กรวดเล็กอย่างเดียว
เอาก้อนใหญ่ด้วยก็ได้ไหมคะ
ได้ค่ะน้องมุก
จะได้ดูแบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์
นี่ ส่วนเราเป็นโทนสีออกน้ำเงิน
ใช่ก็เอาเป็นสีน้ำเงินเนาะ
ดำๆใช่ไหมให้น้องมุกเลือกดีกว่า
ได้เลย
เส้น
นี่ค่ะสองอันนี้
โอเค น้องมุกหย่อนลงได้เลยคีบลงหรือว่าใช้มือกดก็ได้ ส่วนเราไม่เรียบอย่างเดียวแล้วเริ่มมี
ใช่
ลูกเล่น
นี่เป็นทางเดินแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แบ่บ
เพิ่มเข้ามาใช ตัวอะไรดี
ตุ๊กตา
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเคมาเราช่วยกันออกแบบ
สุดยอดไปเลย
<laughs> ไอเดียของน้องมุกเอง
ใช
พี่ไม่นึกพี่นึกไม่ถึงนะตัวเนี้ยพี่
่ จริงเหรอคะ
ไม่ได้คิดไว้เลยไม่ในแผนเนี่ยนี่พี่วาดไว้ไม่มี
อ๋อ เก่งกันนะแกเรา
ไอเดียของน้องมุกนะ <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยค่ะ เอาตุ๊กตาไหมคะน้องมุก
ได้ค่ะค่ะก็ที่มุกเลือกนะคะจะมีหมีแพนด้าแล้วก็คุณปู่คุณย่าค่ะ
ค่ะน้องมุก
เรามาติดกันเลยไหมคะ อันนี้
ใช้ที่คีบไหม
อ๋อเราอยากให้หมีแพนด้านะคะอยู่แถวแถวต้นปาล์ม
เลือกเลย
เราก็จะเอาอยู่แถวแถวนี้ได้ไหม
ค่ะ
นี่ทิ่มไปแบบนี้ได้ไหมคะ
ให้น้องเขาอยู่ตรงนั้นเลย
นี่
โอเค
โอ้
เป็นไงคะ
น้องนอน
ดูดี
สบายเลย
อยู่ใต้ต้นปาล์มไผ่
ต่อไปเป็นคุณปู่คุณย่านะคะเป็นเจ้าของสวนนี้ค่ะแล้วก็เลี้ยงหมีแพนด้าไว้ค่ะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
อ๋อมีเรื่องราว มีสตอรี่
ใช่แล้วขออนุญาต จิ้มลงไปเลย
ค่ะโยกโยกนิดนึงค่ะจิ้มแล้วก็จุ๊บจุ๊บโยกโยก
อันนี้ก็อยู่คู่กัน ก็อันนี้ก็เป็นเหมือน ถ่ายภาพครอบครัวค่ะ นี่
โชว์
น่ารักมาก
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไหนขอดูผลงานหน่อยสิ
สวนเซนของเรา เป็นไงบ้างเอ่ย
โอ้โหสวยมากค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็น
น่ารักนะคะน่ารักไหมคะ
ค่ะ น่ารักค่ะพี่ชอบ
สุดยอดเลยนะคะมุก
ใช่แล้ว
กับพี่มน
ไอเดียของน้องมุกกับพี่มนต์
ใช่อันนี้คือแบบแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะจินตนาการออกมาเป็นยังไงคือได้หมดเลยแล้วก็ทำง่ายมากๆอยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แบบปิดก็ได้แบบเปิดก็ดีแบบนี้เลย
ใช่ น้องมุกสุดท้ายเราต้องรดน้ำใช่ไหม
คะ อ๋อลืมขั้นตอนนี้
รดน้ำหน่อย
ก็คือต้องรดน้ำนิดนึง
ใช่ค่ะใช่
ไปแถวๆรากมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนขวดนะคะการดูแลรักษาสวนขวด
ค่ะ
ก็วางในที่มีแสงประมาณ 40-50% สำหรับต้นไม้ชนิดนี้
อืม ค่ะ
คือมีปาล์มไผ่ออมเงินแล้วก็มอสค่ะ
อ
คือ
ืม
สามชนิดนี้จะไม่ต้องการแสงแดดจัด เขาเรียกว่าแสงรำไร
อ๋อ อ่า
วางในบ้านที่ได้รับแสงจากทางหน้าต่างก็ได้
อืม
แล้วก็ไม่ร้อน ถ้าร้อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นไม้เราเหลืองได้
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
บางทีเห็นต้นไม้เหลืองๆก็เพราะอย่างนี้เพราะว่ามันร้อนมากเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่ารังสีความร้อนอ่ะมันจะไปทำลาย
อืม
เนื้อเยื่อต้นไม้ของเรา
เนี่ยดูแบบ อุดมสมบูรณ์
อ่า สดชื่นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเรามองแล้วยังสดชื่นเลยคุณปู่คุณย่าต้องสดชื่นแน่นอน
เวลาเรามองสีเขียว อ่า อ่า ส่วนเราก็จะมี สีสันแล้วก็มีชีวิตชีวา
ใช่ ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนาะ
ใช่เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ
จริงๆเนี่ยขั้นตอนมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้องมุก
ทุกคนทำตามได้เลยทำตามคลิปเราได้เลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรแพงๆ
ใช่ ใช่
สามารถหาของรอบตัวมา DIY ได้เลยค่ะ
ใช่นะคะ
ก็ลองทำกันดูนะ ช่วง DIY Tips ในวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำต้นไม้สำหรับมือใหม่กันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่รู้กันนะคะว่าต้นไม้เนี่ยมันสามารถช่วยฟอกอากาศได้
ค่ะ
ช่วยเพิ่มบรรยากาศ แล้วก็ยังช่วยตกแต่งห้องของเราให้มีสีสันมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้จะมีต้นอะไรบ้าง พี่มนต์บอกไปเลยค่ะ
ค่ะ ต้นแรกนะคะที่แนะนำต้นนี้เลย
นี่
วาสนาเขาแกะค่ะ
วาสนาเขาแก่โอ้โหต้นนี้แปลกมากไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ลักษณะใบเขาจะเหมือนเขาแกะนะคะ
อืมก็จะมี
ต้นนี้เลี้ยงง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะประมาณ 3-4 วันครั้งได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือดีเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ต้นต่อมาค่ะอันนี้พลูเงินพลูเงินก็ดูแลง่ายมากค่ะ
ต่อไป พลูเงิน
แต่ว่าจะรดน้ำบ่อยกว่าต้นวาสนาเขาแกะนะคะที่รดวันเว้นวันถ้าเราปลูกในห้องอ่ะมันไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะเพราะว่าในห้องเราอ่ะมันจะความชื้นมันไม่ได้ถ่ายเทค่ะก็คือเราก็คือรดวันเว้นวันก็พอ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม ต่อไปเป็นต้นอะไรคะเนี่ย
งาช้างค่ะ
อ๋อ งาช้าง
รู้ งาช้างเนี่ยค่ะเป็นไม้ฟอกอากาศที่
อ๋อ
นิยมมากเลยช่วงนี้
อืม
คือมันเป็นตระกูลลิ้นมังกรใช่ไหมคะลิ้นมังกรเนี่ยเขาจะให้ออกซิเจนตอนกลางคืนได้ฉะนั้นอ่ะบางคนเขาก็เอาไปประดับในห้องนอนได้ใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ก็มันก็คือช่วยฟอกอากาศไปในตัวด้วย
ใช่เราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจะแย่งอากาศเราหายใจหรือเปล่าไม่ให้ออกซิเจนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวเนี้ย
อืม อ่า ก็ได้เลยช่วยฟอกอากาศได้ต่อไปนี่คืออะไรคะ
ช่วยใช่ ช่วยฟอกอากาศ ตัวนี้เป็น พลูฉลุค่ะเป็นมอนสเตอร่าชนิดหนึ่ง
พลูฉลุ มอนสเตอร่า
ใช่
อืม
ใบเขาจะอย่างเงี้ยคือเป็นพวกมอนสเตอร่าเขาจะมีแฉกๆอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่ามันมีความมันสวยนะคะ เอาจริงๆแล้ว
ใช่ สวยมากนะคะตัวนี้
ใช่ ฉีดมันนิดนึง
ต้นนี้ก็ต้องการน้ำบ่อยเนาะ
อ๋อ
สามารถแช่น้ำได้เลยต้นนี้
จริงเหรอคะ
ใช่ถ้าเราไม่ปลูก
แล้วใบมันจะไม่เหี่ยวเหรอคะ
ไม่เหี่ยวค่ะ
อืม
ต้นไม้ต้นนี้ทนน้ำค่ะชอบืน้ำถ้าไม่ปลูกบนดินก็แช่น้ำได้เลยเหมือนพลูด่างอะไรทั่วไปได้เลยใช่
อ มอืม อืม อ๋อ ดีเลยโหอันนี้อลังการมาก
ดูแลง่ายมาก ต้นนี้ต้นสุดท้ายที่แนะนำนะคะ
อ่ะ ให้
เป็นลิ้นมังกรใช่ ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรอ่ะพี่เอา
ค่ะ
ลิ้นมังกรก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ
ค่ะ
ให้ออกซิเจนตอนกลางคืนใช่
อืมและอันนี้เขานิยมไว้ในห้องนอนไหมคะ
ค่ะนิยมเอาไว้ในห้อืงนอนหรือประดับในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นอะไรได้หมดเลยต้นนี้นะคะภายในบ้านเราเลี้ยงง่ายดูแลง่ายรดน้ำน้อย
อ ม อืม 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 อืม
ใช่3-4 วันครั้งไม่ต้องรดเยอะด้วยใช่ค่ะ
อืม อืม
ต้นนี้ฟอกอากาศเรา
ก็ ดีหมดเลยทุกต้นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะว่าไปก็คือแต่ละต้นเนี่ยมันมีความสวยงามในแบบของตัวเองนะคะ ถ้าใครเนี่ยกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะเลี้ยงต้นไม้ดีไหมแนะนำว่าเลี้ยงเลยค่ะเพราะว่ามันให้ประโยชน์เราเยอะมากอย่างที่บอกว่าฟอกอากาศได้เพิ่มบรรยากาศได้แล้วก็ทำให้พื้นที่ในห้องของเราเนี่ยมีสีเขียวมีสีสันมากขึ้นด้วยค่ะยัง่ไงก็ไปลองเลี้ยงดูกันนะคะ
ใช่ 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 ใช ค่ะ
สำหรับไอเดียในวันนี้นะคะมุกเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้ลองทำเลยเนาะงาน DIY
ใช่ค่ะ
กับ Terrarium แบบเปิดแบบนี้
ใช
ก็ครั้งหน้าเราจะมีไอเดียอะไรมาฝากทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันในรายการ
่
DIY Club นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเย้
นี่ เดี๋ยวพี่มารดน้ำต้นไม้เพิ่ม
อันนี้มุกจะดูแลอย่างดีเลยเพราะว่าชอบมากเลยอ่ะทุกคน น่ารักมาก
รดน้ำบ่อยๆนะคะ
ใช่
เพราะมอสชอบน้ำมากถ้าเราเปิดเนี่ยเราต้องรดน้ำบ่อย
อืม มันจะมีวันตายไหมคะแบบนี้
ๆก็มอสค่ะเสี่ยงที่สุด <laughs> ต้นอื่นไม่ค่อยเป็นไร
จริงเหรอ อ๋อ
ต้นอื่นค่อนข้างทนแต่มอสเนี่ย
อื ม ก็เลยต้องหมั่นรดน้ำใช่ไหมคะ
ถ้า ใช่ถ้าโดนลมเยอะๆมันแห้งมอสต้องอยู่ในที่อับชื้นไม่มีลม
อืม อืม อุ้ย <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ
อ่าเดี๋ยวพี่ช่วยไหม
ได้ค่ะ